ตอนนี้เราดูที่งานนะเพื่อนๆดูงานสีเพลงดูดิ
เราอยู่ที่วัดอะไร งานวัดอะไร
งานวัดอะไร
วัดยาง
วัดยาง
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันนะบอกเพื่อนดิ
เพื่อนๆเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะไป
ไปนะครับเพื่อนๆ งานวัดยางนะครับ
แวะป้อนกันได้ป้อนแพ้ด้านนี้ได้นะจ๊ะพี่จ๋าแวะร่วมสนุกกันก่อนได้นะคะ เดินตรงมาตรงสวนสนุกได้เลยนะจ๊ะ
ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่น ไปเดินดูรอบๆก่อน
ค้าขายต่างๆก็ขอให้ ตั้งร้านอย่างอะไรมือนะครับกับร้านเป็นร้านจากบ้านก็ได้เงินต่อ ขอพร
เดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนเพื่อนๆ
ทุกประการนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับแวะมาชมของเล่นแนวราคา100 เดียวมากันแล้วครับลดราคาถูกสุดๆเอาใจคุณหนู มาแล้วมาแล้วครับแวะมาชมของเล่นแนวราคา100 เดียวมากันแล้วครับลดราคาถูกสุดๆเอาใจคุณหนู มาแล้วมาแล้วครับแวะมาชมของเล่นแนวราคา100
อ้าว
เดียวมากันแล้วครับลดราคาถูกสุดๆเอาใจคุณหนู
เอ้ยมีก็มีแล้วเดี๋ยวล้ม เดินดูรอบๆก่อนดูงานทั่วๆก่อนเพื่อนๆจะได้ดู
มากันแล้วครับลดราคาถูกสุดๆเอาใจ
เดินไปดิเดี๋ยวหาเจอ เดี๋ยวก็เดินกลับมาหาเจอ
มาแล้วมาแล้วครับ
ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
100 เดียว
นะครับจอดรถด้านนอกนะครับ ไปจอดรถ
ค่อยๆเดินลูกไม่ต้องวิ่ง
ด้านนอกนะครับเสร็จแล้วนะครับมาเดินเที่ยวชมในบริเวณงานก่อนนะครับ
มีรถอยู่
เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาแวบๆอยู่ข้างนอก
ไปงี้ไปงี้ไปงี้ นะงานเพียบเลย
นะครับเราก็บอกไปดูนะเดี๋ยวเราไปจอดรถด้านหน้าวัดเลยนะครับ เป็นขนมโบราณนะครับอะไรก็ไม่ชื่อไม่ค่อยถูกแต่ดูท่าทางจะอร่อยหลายอย่างนะครับไปอุดหนุนกันก่อนนะครับอร่อยทุกร้านนะครับรสชาติถูกปากราคาถูกใจ นะครับรองเท้าสวยทุกคู่นะครับน้ำอร่อยทุกขวด ของประดับสวยทุกชิ้นนะครับเลือกซื้อเลือกหากันได้ อ้าวเราก็มาข้างในกันก่อนเรามี
โอ้โห sniper เลยอ่ะ
การ ทองพระพุทธรูปนะครับ
อลังการเลยนะ
ปิดทองพระพุทธรูปเนี่ยนะครับเราอธิษฐานอย่างไร
ไม่มีไม่มี
นะครับ การปิดทองที่พระพักตร์เนี่ยนะครับจะทำให้หน้าที่การงานชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ไม่มีเรายังซื้อไม่ได้ เรามาเดินเที่ยวก่อน
จะทำให้มีสติปัญญาความจำเป็นเลิศจะสามารถแก้ไข้ผ่าฟันอุปสรรคชีวิตได้ตลอดนี่คืออานิสงส์นะครับปิดบริเวณพระอุทรหรือลำตัวนะครับจะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองตลอดชีวิตจะไม่รู้จักคำว่าอดนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สิน
โอ ยเดี๋ยวโดนหน้าพ่อ <laughs> หนูแก้ได้เหรอ เขาวางโชว์ไว้ ขาย
นะครับปิดทองหลวงพ่ออินเสริมสร้างบารมีนะครับ ท่านเนี่ยสมัยที่ยังเป็นเจ้าอดีตเจ้าอาวาสนะครับรวมถึงเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีท่านก็มีอำนาจท่านเลี้ยงเด็กวัดเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับลูกเสือลูกตะเข้ท่านเลี้ยงจนได้มีหน้าที่การงานที่ดี
รถแบบนี้หนูยังไม่มีเลยนะ
วาสนาเนี่ยนะครับท่านเป็นพระที่
รถมอเตอร์ไซค์ก็เท่อะ
นะครับโอ้
เออ
เรียกว่าในหลวงท่านขับรถมากราบด้วยพระองค์เองนะครับเป็นเจ้าคุณชั้นเทพ
บิ๊กไบค์สีเขียวอะ เอาป่ะ
มีความเมตตาครับเมตตาปัญญาสร้างโรงเรียนก่อสร้างให้คนเพชรได้มีอาชีพนะครับรวมถึงอายุ
แหมมาสนใจปืนนะพ่อไม่มีตังค์ลูกเอาอะไรเล็กเขาจะเอาเล็ก
นะครับอายุเนี่ยท่านมีอายุอยู่ถึง 96 ปีนะครับ
ไม่ใช่ปืนไม่เอาไม่ให้เล่นปืน
เราปิดทองท่านแล้วก็ขอให้อายุยืน
ยังไม่ให้เล่นปืน
นะครับขอให้ได้มีเมตตาบารมีอำนาจวาสนาเหมือนท่านนะครับ
ยิงมั่วเราอะ ก็เดี๋ยวให้แม่เอาตังค์มาก่อน
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศล
หน้ากากก็มีเนี่ยหน้ากาก
ให้แก่
เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน
ผู้ที่ได้ทำการล่วงลับไปแล้วนะครับรวมถึงการทำบุญพระประจำวันเกิด
ไม่มีตังค์
นะครับเมื่อทำบุญเสร็จแล้วท่านก็เดินเลี้ยวซ้ายไปจะมีลำวงนะครับการลำวงนี้เป็นสิ่งที่คู่กับงานวัดมาทุกยุคทุกสมัยขาดเขาไม่ได้นะครับขาดเขาแล้วมันจะเหมือน
ไม่มีตังค์ หนูลองถามราคาก่อน อยากได้อันไหนราคาไหนชี้ พี่บอกราคาหน่อยมีราคาอะไรบ้าง
ขาดลำวงนี่จะ ไม่ใช่งานวัดนะครับ
อันนี้ 150แล้วอันใหญ่
เราเดินเสร็จแล้วปุ๊บก็เดินหาของกินอร่อยอร่อยนะครับของกินอร่อยคู่งานวัดที่เป็นตำนานมีหลายร้านนะครับ
อันใหญ่เท่าไหร่ อันใหญ่ 200มีตังค์เปล่า
เรียกได้ว่า
ฮะ
เลือกชิมได้ตามสบายเลยนะครับ
หนูจะไปยิงอะไร
เดินไปช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายกัน นะครับรวมถึงอาหาร
หนูเพราะว่าอันใหญ่เหมาะกว่าไหม
ที่ยังเป็น ตำนานคู่กับงานวัดนี่ก็ยังมีหลายอย่างมากมายนะครับ
ฮะ
ที่ผมเห็นข้างหน้าก่อนนี้ยังมีขนมจากมี ขนมอะไรนะเนี่ยขนมพวงนะครับเชิญท่านไปแวะชมอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าร้านที่อยู่ที่ไม่ได้ประกาศนี่ก็อร่อยนะครับ
ฮะ อันไหน
ไม่ต้องกลัวเดินชิมเดินช็อปกันได้ตามสบายเลยครับ จอดรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับบ้านผมมีรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับจอดด้านหน้าวัดเลยนะครับเราจะมีบริการรับฝากรถและมีคนคอยบริการท่าน
ระวังเขาล้มนะลูก ระวังเขาล้มเดี๋ยววางเดี๋ยวของเขาล้ม เดี๋ยวของเขาล้ม
นะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรจอดเสร็จปุ๊บเดินลงมาได้เลยครับ
ไหน อันไหน หยิบให้พี่เขา
มีบริการรับฝากรถไว้เรียบร้อย
ทำพี่รถนะ
เดินมาถึงด้านในก่อนนะครับเดินเที่ยวดูเอง
ฉันไม่รักใครคนอื่นนอกจากเธอมันคงไม่ท้าทายตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไงบอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จัก
อยากดูกีตาร์ชัดๆก็ซูมเอา
ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านา สติสตังคอยดีรอวันเธอมาหา รอวันที่แฟนจะเลิกตา โดนสูง
ลูก
2 2 2 check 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 2 2 check check 2 2 check 1 2 2 2 2 2 พอแล้วครับ เช็ค
พี่จ๋าน้ำส้มแก้วหนึ่งจ้ะ น้ำส้มแก้วหนึ่ง น้ำส้มน้ำส้ม
ชูมือหน่อยชูมือหน่อยชูมือหน่อย ชูมือหน่อย ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
ไม่ว่า อาจารย์ดูลูกค้าไม่ได้ไปนั่งสวย ลูกค้าอยู่หน้าร้านดูด้วยค่ะ นั่งสวยมาก